เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการเซต Skybox สำหรับ Metaverse Spatial นะครับ ใครที่เป็น Creator นะครับ สร้างเมืองสร้างตึกของเราสร้างพื้นที่ของเราแล้ว ต้องการ Skybox สวยๆ แบบนี้นะครับ เราจะหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันในคลิปนี้ได้เลยครับอ่าซึ่งตัวนี้นะครับผมก็สร้างเป็นฉากของเมืองต่างๆนะครับ มีตึกมีอะไรเนี่ย แล้วก็เลือก Skybox จากเว็บที่ชื่อว่า Skybox Lab ตัวนี้นะครับอ่าให้เราเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ลิงก์นี้ แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์เลือกแนวของ Skybox ที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือแนวแฟนตาซีอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไซไฟบ้างนะครับ ผมก็พิมพ์ไซไฟแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเลือกโหมดได้ว่าจะเอาเป็นธีมแบบไหนใช่มันจะให้ตัว เอ ไอ เนี่ย generate sci-fi อ่า generate Skybox แนวไซไฟที่เป็นแบบเหมือนจริง หรือว่าเป็นแบบแนวแฟนตาซีอะไรก็ว่าไปเนี่ย เรามาเลือกตรง category ตรงนี้ได้นะครับอ่ะผมก็จะเลือกแบบ sci-fi realistic แล้วกันนะครับ กด generate ปุ๊บ อันนี้เราก็รอโปรแกรมมันประมวลผลสักครู่เนาะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Skybox มาแล้วอ่าแนวไซไฟตัวเนี้ยเราได้อยู่บนยานนะครับ อยู่บนยานอวกาศอ่าถ้าเราไม่พอใจเนี่ย เราก็เปลี่ยนได้ให้มันสุ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือรถใช่ไหมฮะ อยู่ในรถอ่าแนวรถแห่งอนาคตนะครับ แต่ว่าฉากของเราเนี่ยมันเป็นฉากเมืองใช่ไหมมันเป็นตึกแบบเนี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ดีกว่า generate ใหม่นะครับ ถ้าไม่พอใจโอเค เราก็สุ่มมาได้แนวรถอีกแล้วอะนะครับงั้นผมจะพิมพ์ตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปดีกว่า เป็น Sci-Fi Outdoor นะครับ แบบนี้ แล้วก็ลอง generate ใหม่เนาะ อ่านะครับ เราก็ได้ฉากสวยๆ วิวสวยๆ มาแล้วนะครับ เป็นเมืองไซไฟโอเค แบบนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็นฉากไหมสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย เราหมุนดูได้เป็น skybox ได้เลยนะครับ วิธีการเราก็คือดาวน์โหลดกดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บ เราจะได้เป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับ ที่เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศา อ่า คราวนี้เรายังเอาไปใช้ไม่ได้นะ เอาไปใช้ใน Metaverse Spatial ยังไม่ได้ เราก็จะต้องเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เว็บไซต์ของ Spatial เขาจะมีบอกวิธีการสร้าง Skybox จากไฟล์ JPEG ของเรานะครับ เราก็เข้ามา เดี๋ยวก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดที่นี่เพื่อดาวน์โหลด ตัวนี้เขาจะเป็น sample ตัวอย่างเรากดดาวน์โหลด .zip มาก่อนนะครับ พอกดดาวน์โหลด .zip มาแล้ว เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ อ่าเราเรา unzip ออกมานะครับ เราจะได้ เราจะได้เจอสามไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบลบของเก่าไปก่อน เราจะเจอสามไฟล์นี้ พอเรา unzip ออกมานะครับ คือไฟล์ texture แล้วก็ spatial skybox sample spatial skybox sample dot data อ่า underscore data dot bin ตรงเนี้ย คราวนี้ให้เราอ่าเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาตรงนี้ copy มานะครับ มาอยู่ในนี้ แล้วก็ลบไฟล์ texture ของเก่าออก แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมาให้เป็น texture แทน อ่า แบบนี้นะครับ คือเอามาแทนที่ของเดิมอ่ะ แล้วก็นะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ Spatial เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ กด จี แอล บี Packet นะครับ อ่า เข้ามาเลย แล้วก็ลากสามไฟล์เนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้ อ่า ลาก ลากไปเลยนะครับสามไฟล์ เสร็จแล้วเราจะได้ output ตัวนี้มา อ่า คือตัวเว็บไซต์เนี่ยจะสร้างเป็น Skybox แบบนี้ให้เราเห็นไหมฮะ มาแล้วเป็นรูปทรงสามมิติแบบนี้เลย อ่า เป็น ทรี ดี Models นะครับ อันนี้เราก็เข้ามาที่ตัว Metaverse Spatial ของเรา เข้ามาในห้องของเรานะครับ กดบวก Add Content แล้วก็อัปโหลดตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ คือตัว out ในตัวอย่างผมก็คือ out หนึ่งนะ อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลิกที่ตัว Skybox ของเรา แล้วก็เราจะเห็นข้างล่างนี้ครับ Set Custom Environment คลิกเลือก Skybox นะครับ อ่า มันจะเปลี่ยนพื้นหลังของเราให้เป็นฉากแบบไซไฟที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะฮะ เห็นไหมอ่า นี่คือการใช้ อ่า ใช้ Skybox จากเว็บไซต์ Skybox Lab นะครับ ตัวนี้ เราสามารถเอามาใช้ในการสร้างฉาก Metaverse ของเราได้นะครับ สร้างห้องใน Metaverse Spatial แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบเป็นเมืองเมืองไซไฟไหมว่าจะออกแบบเป็น พื้นที่อะไรพื้นที่จัดงานจัดอีเวนต์จัดห้องประชุมอะไรทั้งหลายเนี่ยจะจะให้มันมีบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถมาเลือกใช้ได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ Skybox Lab โอเคนะครับ ลองเอาความรู้นี้ไปใช้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ